สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับช่อง GO ME BIKE อีกหนึ่งครั้งนะครับตอนนี้ผมมีไอเทมใหม่อีกหนึ่งชิ้นนะครับ มานำเสนอซึ่งเป็นไอเทมที่ผมอยากได้อีกแล้ว 1 ชิ้นนะครับ นี่ไม่ต้อง ดูเสื้อก็รู้ครับวันนี้เราจะมา แนะนำรีวิวเจ้าโช้คตัวนี้ครับ KYB Kayaba นะครับ เป็น Japan Quality สำหรับตรงรุ่น Monkey 125 นะครับ หน้าตากล่องเขาก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ เขาแถมเสื้อหนึ่งตัวด้วยดูด้านหน้าครับ แล้วก็ด้านหลัง นี่ประมาณนี้ อันนี้ผมซื้อเองนะครับ ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้น ซื้อจาก Shopee ร้านหนึ่งแล้วก็พี่เขาน่ารักมากใจดีแถมเสื้อแถมอะไรมาให้นะครับ ประกัน 1 ปี เคลมกับทางร้านได้เลยนะครับสำหรับ Kayaba ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว ไม่ใช่ตัวท็อปนะครับ เป็นตัวธรรมดา เป็นตัวรองท็อปนะครับ เพราะว่าตัวท็อปซื้อไม่ไหวครับ ราคาแรงเหลือเกิน โอเค นี่แกะกล่อง ผมจะให้แกะอย่างนี้เลยนะ วันนี้จะมุมจะเป็นประมาณนี้หน่อยโอเค ไม่เป็นไร นี่ครับ ในกล่องอันแรกก็คือ คู่มือครับเขาจะมีคู่มือมาให้แบบนี้นะ เป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับสำหรับ คู่มือเรามาดูโช้คกัน เดี๋ยวผม ให้ดูใกล้ๆหนึ่งทีนะครับ แต่ตอนนี้ให้ดูคร่าวๆก่อน นี่ผมเลือกเป็น นี่ครับ Kayaba K Alpha ครับ ไม่ใช่ K Elite K Alpha จะเป็นตัวเริ่มต้นที่ราคา 4,900 บาทครับ K Elite น่าจะ 8,900 นะครับ ถ้าจำไม่ผิด ผมเลือกเป็นสปริงดำ มาใส่กับเจ้า Monkey ของผมนะครับ เป็นตัวนี้ ซึ่งตัวนี้จะปรับ rebound ไม่ได้นะครับ ถ้าผม ใช่ครับ ตัวนี้จะปรับ rebound ไม่ได้ แล้วก็ค่าสปริงปรับได้นะครับสำหรับ ใครที่ไม่พอสำหรับโช้คเดิมๆ หน้าตาประมาณนี้เดี๋ยว เอาใกล้ๆให้ดูอีกทีนะครับ Kayaba ครับ สำหรับเจ้าโช้ค Kayaba หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ฮะเดี๋ยวยกให้ดูเป็นประมาณนี้นะ ผมให้ดูใกล้ๆนี่ฮะ จะเป็นกระบอกแก๊สนะครับ ข้างในมีสติกเกอร์เขียนว่า ไม่รู้จะเห็นไหมขอให้กล้องดูก่อน มันจะมีคำว่า 100% Japan Quality นะครับ คือโช้คญี่ปุ่นแท้ๆแน่นอน แต่ผลิตที่ไหนผมไม่แน่ใจ หน้าตาเป็นประมาณนี้ครับสำหรับ K Alpha นะครับ แล้วก็ปรับค่าแข็งของสปริงได้จากตรงนี้ครับเขามีไขควงมาให้ในตัวเขาเองเลยนะครับ แกนโช้คประมาณนี้ เรื่องรายละเอียดผมไม่ขอพูดถึงนะ เพราะไม่รู้ครับ แค่ความสวยของมันก็พอแล้วฮะ เป็นประมาณนี้ ดูกันใกล้ๆนี่ฮะสำหรับ เจ้าตัวโช้ค เป็นประมาณนี้ ทั้งซ้ายและขวานะครับ หารีวิวมานานมากไม่มีใครทำรีวิวเลย ก็เลยซื้อมาซะเอง เดี๋ยวการติดตั้งเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ ว่าติดตั้งแล้วจะเป็นยังไงบ้าง ถ้า ตรงไหน ทำไม่ได้ผมก็จะข้ามไปนะครับ อาจจะใช้เวลานิดนึง ตอนนี้ผมใจร้อนอยากขี่มันมากเลย กับเจ้าโช้คตัวนี้ครับคายาบ้า เดี๋ยวมาดูกันครับ เรามาต่อที่โช้คนะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูก่อนครับว่า ตัวเดิมจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ ไม่มี sub tank ตัวโช้คแต่งเราจะเป็นแบบนี้ ไม่รู้ว่าเห็นกันไหม ประมาณนี้ฮะ ความสูงเท่าเดิมครับ 330 มิลนะครับสำหรับคายาบ้า KYB ดีกว่าเรียก KYB ติดเรียกชื่อคายาบ้าเต็มหัวไปหมดเลย โอเค ก่อนอื่นนะครับ เราต้องถอดตัวนี้ก่อนครับ ครอบท่อที่มันครอบอย่างนี้ครับ เพื่อจะได้ถอดโช้คตัวนี้ง่าย ๆ แบบนี้ ส่วนใครที่ใช้ยังไม่มี spool G ครับนะครับ ก็เป็นเบอร์ 14 หกเหลี่ยมนะครับ ไขตัวบน ไขตัวบนนะครับน็อตตัวบน เป็นเบอร์ 14 สำหรับใครที่เป็น G ครับแล้วเหมือนผมก็เป็นเบอร์ 19 ครับไขออก ไขแค่นี้เลย ไขออกมาทั้งสองฝั่งบนล่างนะครับ ไอ้ตรงนี้น่าจะต้องใช้ความสามารถพิเศษในการถอดนิดนึงฮะ เพราะว่ามันก็จะนี่ออกมาแล้วประมาณนี้ นี่ออกมาแล้วง่ายๆ ถอด2น็อต2ตัว แล้วเราก็จะใส่โช้คมันเข้าไป นี่ฮะพระเอกของเรา K Alpha นะครับ ใส่เข้าไปก่อนด้านบนนะอึ๊บ แล้วก็เป็นด้านล่างครับ โอเค เรียบร้อย ใส่โช้คไม่ยาก ด้านบนจะเป็นแหวน2ตัวนะครับ อย่างนี้ เป็นแหวน2ตัวสำหรับที่ใส่นั่นไปแล้ว แล้วก็ด้านล่างเป็นแหวน1ตัวสำหรับรอง spool G ครับนะฮะใส่เข้าไป แล้วก็หมุนกลับเข้าที่ แล้วก็หมุนกลับเข้าที่ โอเค แล้วเราก็ขันเข้าไปเลยครับ พอตึงมือนะ ไม่ให้มันหลุดพอมาต่อกันสำหรับข้างนี้กันดีกว่าครับ เดี๋ยวเราต้องถอดตัวนี้ออกเหมือนเดิมครับ ข้างบนเป็นประแจเบอร์ 14 นะครับ นี่ 14 เห็นกันไหมเบอร์ 14 นะครับ ส่วนถ้าเกิดใครเป็น spool G ครับของผมก็ต้องเป็นเบอร์ 19 จะเป็นไซส์นี้นะฮะสำหรับการถอดเจ้าโช้คของเราอึ๊บอึ๊บถอดออก แล้วก็ถอดด้านบนต่อ แล้วก็ถอดด้านบนต่อ โอเค ประมาณนี้ เปลี่ยนโช้คง่ายครับ แต่สำหรับข้างนี้อาจจะยากนิดนึง เพราะว่า รถมันเอียงมาทางฝั่งเรานะครับ ถ้าใครมีขาตั้งคู่ก็สบายหน่อย แต่ในคู่มือเขาบอกว่าให้ลองรถให้ตั้งตรงนะครับ มันจะได้เปลี่ยนได้ง่ายๆนะครับสำหรับข้างนี้อาจต้องใช้ความสามารถนิดนึง ต้องยกนิดนึงฮะ แต่ข้างนู้นมันค้ำไม่อยู่ออกมาแล้ว เป็นไง ง่ายไหมครับสำหรับโช้คเดิม ต่อไปก็เราก็จะเอา KYB ของเรา มาใส่ แทนที่นะครับ ใส่จากด้านบนก่อนสำหรับผมนะแล้วผมก็ ยกมันขึ้นนิดนึง โอเคครับเข้าไปเรียบร้อยแล้ว สำหรับเจ้าข้างนี้ เล่นเอาเหนื่อยพอสมควรนะครับต้อง ทำรถตั้งตรงแล้วก็ยกจับ ด้านโครงท้ายยกขึ้นแล้วก็ พยายามยัดมันเข้าไปนิดนึงนะครับต้องใช้แรงนิดนึง เหนื่อยพอสมควรแล้วเราก็ใส่น็อตกลับเข้าไป เล่นเอาหอบ สำหรับโช้ค ข้างที่มันเอียงรถอย่างนี้นะฮะ โอเคเรียบร้อย ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเจ้า KYB K-Alpha นะครับตรงนี้ปรับสปริงค่าแข็งสำหรับคนน้ำหนักเยอะก็ปรับค่าสปริงให้แข็งขึ้นนะครับ ส่วนตัวผม น้ำหนักอยู่ที่64กิโล ซึ่งในใบคู่มือเขาบอกว่า64กิโล ใช้ขันค่าสปริงเข้าไป0ถึง5มิลนะครับประมาณเข้าไปข้างใน0 ถึง 0.5 ประมาณนี้ครับไม่แน่ใจนะครับผมจำไม่ค่อยได้แต่ว่าขันเข้าไปสปริงแข็งขึ้นก็จะรับน้ำหนักโหลดได้มากขึ้นนะครับสำหรับคนน้ำหนัก 60-80 โลแต่ ในลิงก์ที่ผมสั่งซื้อไว้เขามีบอกให้หมดเลยนะครับ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้รอ เลี่ยมๆอย่างนี้เลยครับ มาดูเราตอนนั่งกันดีกว่า นี่ จะเป็นประมาณนี้แทบจะไม่ยุบน้อยมากครับคือตัวช้าลงเพราะอย่างโช้คเก่าของเจ้ามังกี้ก็ จะยุบๆหน่อยหน้า โยกหน้าหลังนะครับถ้าใครจำ feel โช้คเดิมได้ก็ มันก็จะทำงานแล้วนะครับแต่นี่ก็ ยังไม่ทำงานเท่าไหร่ ผมน้ำหนัก60โลโช้คอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราต้องไปลองขับกันแล้วจะมาบอกอีกทีว่าเป็นยังไงนะครับ ภาพรวมของโช้คเป็นประมาณนี้นะ โอเคเสร็จสิ้นกันไปแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งโช้คเจ้า KYB K-Alpha ของเรานะครับ แพ็กเกจกล่องไปประมาณนี้ รูปร่างหน้าตาประมาณนี้ คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงเพราะว่ามันติดตั้งง่ายครับไม่ยากสำหรับคนที่มีอุปกรณ์นะครับแล้วก็ ใครที่สนใจก็ลองไปหาติดตามดูกันได้นะครับสำหรับเจ้า โช้คอัพตัวนี้ สำหรับผม มีหลายแบรนด์ในใจครับแต่ อยากลองตัวนี้ก่อนซึ่งราคามันจับต้องได้ที่สุดแล้วครับณเวลานี้นะครับ กดใน Shopee บางทีมีส่วนลดด้วยแล้วก็ มีของแถมเสื้อเป็นเสื้อเท่ๆแบบนี้ครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับสำหรับร้านที่ซื้อเพราะว่าร้านที่ผมซื้อมาเขาเป็น ตัวแทนผู้จัดจำหน่าย KYB โดยตรงนะครับ ฝากไว้ด้วยครับแล้วติดตามชมกันใหม่ สำหรับคลิปที่เป็นการขับขี่เดี๋ยว จะตามมาในเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวขอไปทดลองใช้ก่อนครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวก็ อาจจะลองปรับให้เข้ากับตัวเองสักนิดนึงว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับ โช้คเดิมดีไหมสำหรับผมผมคิดว่าโช้คเดิมใช้งานได้เลยครับแต่ สำหรับผมผมคิดว่า พอมันนิ่มเกินบางทีอาจจะมีอาการปวดหลังบ้างสำหรับผมเองนะครับคนอื่นไม่รู้เป็นยังไงแต่ว่า สำหรับเจ้าตัวนี้เดี๋ยวต้องลองครับใช้สักอาทิตย์หนึ่งก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีว่า มันจะเป็นยังไงซึ่งรีวิวใน YouTube ตอนนี้น้อยมากผมก็เลยไม่รู้จะตัดสินใจไงก็เลย ลองซื้อมาใช้เองดู ว่า มันจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยว จะกลับมาในเร็วๆนี้ครับสำหรับรีวิวการใช้งานเจ้าตัวนี้ครับ เจอกันครับขอบคุณครับ